สมมติได้เป็นประธานบีจีทำอะไรก่อนเลย
สนุกเลยอ่ะวิมทานบีจีทำอะไรอ่ะ
คุณเจทำอะไรก่อน
อ่า
ก็คุยกับโค้ชก่อนเลย
เออก่อนเลย
ว่า
โค้ชลุยเต็มที่เลยเดี๋ยวผม
อ่า
support
อ่
เออ
ลองดูซิว่าศักยภาพที่เราจ้างคุณมาแล้วเนี่ย
า อ่า
คุณใส่ให้เต็มที่เลย
เออ
เออ
ดูซิมันจะเป็นยังไง
เออ
ทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆนักบอลทุกคนเฮ้ย เต็มที่
เออ
ช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดิดูซิว่าทุกคนเนี่ยมันจะไปพาทีมไปได้ไหม
นี่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปเป็นประธานบีจีพี่จะเปลี่ยนโค้ชอะพี่จะเลือกใคร
เออ
ถ้าพี่จะต้องเลือก
เออที่เขาจะสร้างเนี่ยไอ้3-4 ไม่อยากสร้าง
พี่เห็นศักยภาพของเพื่อนพี่ที่คอมเมนต์เมื่อกี้เนี่ยเหมือนออกมาจากความรู้สึกเบื้องลึกในจิตใจ มันแบบอิน เอามาทำก่อนเลย
ใจได้
คนแรกเลยมันต้องมาลองก่อนเพราะใจแบบนี้มันหายากใจแบบนี้มันต้องมา
อ่า
ไปเลยมึงเอามึงคนแรกเลยล่ะ
จิโน่ใช่ไหม
มึงอะ
อ๋อดึงจีโน่ผู้ช่วยเป็นโน่
เฮ้ย
เออ
คู่นี้ทำงานกันได้
ไม่อาจจะจีโน่มาเป็นผู้ช่วยดันโย
ไอ้คิดเองด้วย
สลับไปเลยทีนี้ ดันโยสั่งจีโน่ ที่แบบพังกันหมดเลย
โอ้ยรอดเลย
กูผิดตั้งแต่เลิกแล้วผิดตั้งแต่เริ่มแล้วเรื่องพวกมาเนี่ย <laughs> ไอ้คู่ที่มาด้วยกันกูห้ามช่วยเอง
<laughs>